ต่อไปเรามาดูในเรื่องของฟังก์ชันการแจกแจงสะสมของตัวแปรสุ่ม ฟังก์ชันการแจกแจงสะสมตัวย่อที่เราใช้คือตัว f ใหญ่ วิธีการหาค่าของฟังก์ชันสะสมคือชื่อมันบอกอยู่แล้วว่าสะสม หมายถึงหาฟังก์ชันของค่า x ที่น้อยกว่ามันทั้งหมดแล้วเอามารวมกันยกตัวอย่างเช่น เรามีการแจกแจงความน่าจะเป็นของตัวแปรสุ่มชนิดไม่ต่อเนื่อง หน้าตาแบบนี้อันนี้ไม่ต่อเนื่องนะ แล้วต้องการหาฟังก์ชันสะสมของ 2.1 โดยปกติแล้วเนี่ยฟังก์ชันที่เป็นชนิดไม่ต่อเนื่องเนี่ยจะหาค่าฟังก์ชันได้ ก็ต่อเมื่อมันต้องเป็นค่า x ที่อยู่บนตารางตัวนี้คือ 0 1 2 3 แต่ฟังก์ชันสะสมสามารถหาได้ทุกค่าเลย ไม่ว่าจะเป็นค่าที่อยู่บนนี้หรือไม่อยู่บนนี้ก็ตามวิธีการหาคือตรงนี้หาฟังก์ชันสะสมของ 2.1 ก็เอาค่าของฟังก์ชันของเลขที่น้อยกว่า 2.1 มารวมกันทั้งหมด เพราะฉะนั้นในตารางนี้ค่าของ x ที่น้อยกว่า 2.1 ก็จะมี 0 1 2 เพราะฉะนั้นเราจะเอาค่าฟังก์ชันของ 0 1 2 3 ตัวนี้มารวมกันได้เป็นตัวนี้ออกมาเป็นค่าของฟังก์ชันสะสมของ 2.1 ต่อไปอย่างฟังก์ชันสะสมของ 1.8 เราก็จะเอาฟังก์ชันของเลขที่น้อยกว่า 1.8 ก็คือ 0 กับ 1 2 ตัวเนี้ยมารวมกัน ก็คือเอา7ส่วน44 กับ 21ส่วน44 มารวมกันออกมาเป็น 28ส่วน44 อย่างเช่นฟังก์ชันสะสมของ 0.6 เราก็จะเอาค่าของฟังก์ชันของค่าที่น้อยกว่า 0.6 ก็คือมีอยู่ตัวเดียวก็คือ 0 ก็ได้ f 0 ออกมาเท่ากับตัวนี้ได้เป็น7ส่วน44 นั่นเอง ทีนี้อันนี้ก็คือการหาค่าของฟังก์ชันสะสมเท่านี้เองเนาะนี่คือฟังก์ชันสะสม ทีนี้ลองสังเกตตรงนี้เราดูตรงนี้ถ้าเราลองดูเนี่ยฟังก์ชันด้านบนเนี่ยเป็นฟังก์ชันของตัวแปรสุ่มชนิดไม่ต่อเนื่องเนาะเพราะว่าค่าที่เป็นไปได้ของตัวแปรสุ่มเนี่ยมันกระโดดเป็นแบบนี้ 1 2 3 4 5 ส่วนตัวล่างเป็นฟังก์ชันของตัวแปรสุ่มชนิดต่อเนื่อง เพราะว่าค่าของตัวแปรสุ่มค่าที่เป็นไปได้เนี่ยมาเป็นช่วงทีนี้เวลาเราหาค่าความน่าจะเป็นเนี่ยของแบบไม่ต่อเนื่องแล้วก็ระบุไปเลยว่าจะหาค่าความน่าจะเป็นเมื่อ x เท่ากับเท่าไหร่ส่วนของแบบต่อเนื่องเราก็จะระบุเป็นช่วงว่าจะหาค่าความน่าจะเป็นของ x ในช่วงนี้แต่ในเรื่องนี้เราจะหาค่าความน่าจะเป็นแบบเป็นช่วงกับฟังก์ชันชนิดไม่ต่อเนื่อง เราสามารถทำได้ถ้าเราอาศัยเรื่องของฟังก์ชันสะสมเข้ามาช่วย วิธีการก็คือเราจะต้องทำการแปลง โดยใช้สูตรทั้ง 4 ตัวนี้ สูตรทั้ง 4 ตัวนี้ต้องทำการแปลงความน่าจะเป็นกลายเป็นตัวนี้กลายเป็นในรูปของฟังก์ชันสะสม ทีนี้ 4 ตัวนี้ต่างกันตรงไหน ต่างกันตรงเครื่องหมายน้อยกว่าธรรมดา หรือน้อยกว่าหรือเท่ากับแบบนี้ นี่คือความต่าง 4 ตำแหน่ง 2 ตำแหน่ง ความต่าง 2 ตำแหน่งนี้ทำให้เกิดรูปแบบทั้งหมด 4 รูปแบบ วิธีการจำให้จำตัวที่ 3 ก่อน ตัวที่ 3 นี้สั้นสุด ตัวที่ 3 คือตรงนี้เป็นน้อยกว่า ตรงนี้เป็นน้อยกว่าเท่ากับ คือค่าความน่าจะเป็นของค่า x ที่มากกว่า a แต่น้อยกว่าหรือเท่ากับ b ก็คือ f ฟังก์ชันสะสมของ b ลบกับฟังก์ชันสะสมของ a นั่นเอง ทีนี้ให้จำข้อที่ 3 เป็นอันแรกก่อน ต่อไปมันก็ขยายไปสู่อันที่ 4 อันที่ 4 เนี่ยสังเกตว่าอันที่ 4 อันที่ 3 เนี่ยต่างกันตรงที่ตรงนี้ไม่มีเท่ากับเห็นไหมอันนี้ไม่มีเท่ากับนี่มีเท่ากับ หมายความว่าเราก็ยกเอาอันนี้มา แต่ลบออกด้วยตำแหน่ง b ก็คือตำแหน่งค่าความน่าจะเป็นเมื่อ x เท่ากับ b นั่นเอง ต่อไปมาดูอันที่ 1 สิ่งที่อันที่ 1 เพิ่มมาจากอันที่ 3 คือตรงนี้เพิ่มเท่ากับ a ขึ้นมาเห็นไหมก็ก๊อปอันที่ 3 ไปแล้วก็เพิ่มบวกเพิ่มค่าความน่าจะเป็นเมื่อ x เท่ากับ a ขึ้นมา ต่อไปของข้อ 2 ต่างจากข้อ 3 ตรงที่ว่าข้อ 2 เนี่ยไม่เอา b แต่เพิ่ม a ก็เพิ่ม a เข้ามา เพิ่มค่าความน่าจะเป็นเมื่อ x เท่ากับ a ขึ้นมา แล้วลบออกด้วยค่าความน่าจะเป็นเมื่อ x เท่ากับ b ทีนี้คือการจำยกตัวอย่างเช่น ให้ฟังก์ชันมาหน้าตาแบบนี้ อาจจะสังเกตว่าฟังก์ชันนี้เป็นฟังก์ชันของตัวแปรสุ่มชนิดไม่ต่อเนื่อง แต่ให้หาค่าความน่าจะเป็นแบบเป็นช่วง โดยปกติแล้วทำไม่ได้ โดยปกติแล้วทำไม่ได้ ค่าความน่าจะเป็นของตัวแปรสุ่มแบบเป็นช่วงแบบนี้ต้องไปใช้กับฟังก์ชันประเภทที่มันต่อเนื่อง แต่เนี้ยเราสามารถทำได้โดยการแปลงตัวนี้จากสูตรนี้ให้กลายเป็นฟังก์ชันสะสม แล้วเราถึงสามารถทำได้ยกตัวอย่างเช่นข้อนี้หา px อยู่ระหว่าง 3 กับ 5 ไม่รวม 3 อันนี้รวม 5 แล้วมันก็จะตรงกับสูตรที่ 3 เราก็จะใช้สูตรที่3ในการแปลงตัวนี้ออกมาเป็นแบบนี้นั่นหมายความว่าค่าความน่าจะเป็นเมื่อ x มากกว่า 3 แต่น้อยกว่าเท่ากับ 5 จะเท่ากับฟังก์ชันสะสมของ 5 ลบด้วยฟังก์ชันสะสมของ 3 จากนั้นฟังก์ชันสะสมของ 5 ก็คือสะสมเอาค่าของฟังก์ชันตั้งแต่ 5 ลงไป ก็คือตั้งแต่ f5 f4 f3 f2 f1 เอา 5 ตัวนี้มาสะสมรวมกันทั้งก้อนนี้ทั้งก้อนตัวเนี้ย คือ f ฟังก์ชันสะสมของ 5 ลบออกด้วยฟังก์ชันสะสมของ 3 หมายถึงสะสมเอาตั้งแต่ฟังก์ชัน f3 f2 แล้วก็ f1 ก็คือ 3 ลงไปก็คือ 3 ตัวนี้บวกกัน ตัวนี้คือฟังก์ชันสะสมของ 3 เอา 2 นี้ลบกัน ตัวนี้จะหักลบกับตัวนี้ สุดท้ายแล้วมันจะเหลือแค่ขออภัย ตัวนี้จะหักลบกับตัวนี้ สุดท้ายแล้วมันจะเหลือแค่ f4 กับ f5 ซึ่ง f4 ก็เท่ากับ1ส่วน5 f5 ก็เท่ากับ1ส่วน5รวมกันก็เป็น2ส่วน5นี่เอง ต่อไปมาดูในอันที่ 2 อันที่ 2 ให้หาค่าความน่าจะเป็นเมื่อ x มากกว่า 1 แต่น้อยกว่า 4 อันนี้เราก็ต้องแปลงโดยใช้สูตรที่ 4 คือฟังก์ชันสะสมของตัว b ลบด้วยฟังก์ชันสะสมของตัว a ตัวนี้ แล้วก็ลบออกด้วยค่าของฟังก์ชันที่เท่ากับ b ตัวนี้ นั่นหมายความว่าตัวนี้พอเข้าสูตรปุ๊บก็จะกลายเป็นฟังก์ชันสะสมของ 4 ลบด้วยฟังก์ชันสะสมของ 1 แล้วก็ลบด้วยค่าความน่าจะเป็นเมื่อ x เท่ากับ 4 ซึ่งไอ้ตัวนี้เนี่ยก็มีค่าเท่ากับ f4 นั่นเองตามนิยามในเรื่องแรกๆเนาะทีนี้ฟังก์ชันสะสมของ 4 ก็คือสะสมฟังก์ชันตั้งแต่ f1 f2 f3 f4 ตัวนี้ อันนี้คือฟังก์ชันสะสมของ 4 ลบออกด้วยฟังก์ชันสะสมของ 1 ก็คือมี f1 ตัวเดียว แล้วก็ลบออกด้วย f4 อันนี้ก็หักลบกันไป อันนี้ก็หักลบกับตัวนี้ เหลือแค่ f2 บวกกับ f3 ได้2ส่วน5นั่นเองเนาะต่อไปข้อที่ 3 ข้อที่ 3 เราก็จะใช้สูตรตัวนี้ ข้อที่ 3 เราจะใช้สูตรที่ 2 เราใช้สูตรที่ 2 b เทียบกันแล้วก็คือ 4 a เทียบกันแล้วก็คือ 2 เพราะฉะนั้นตัวนี้เราจะกระจายออกมาเป็นฟังก์ชันสะสมของ 4 ลบฟังก์ชันสะสมของ 2 บวกด้วยค่าความน่าจะเป็นเมื่อ x เท่ากับ 2 ลบด้วยค่าความน่าจะเป็นเมื่อ x เท่ากับ 4 ฟังก์ชันสะสมของ 4 ก็คือ f4 รวม f3 รวมกับ f2 รวมกับ f1 สะสมตั้งแต่ 4 ลงมา 4 3 2 1 ลบออกด้วยฟังก์ชันสะสมของ 2 ก็คือ f2 รวมกับ f1 บวกด้วยตัวนี้คือ f2 ลบด้วยตัวนี้คือ f4 ตัวนี้กับตัวนี้ตัดกันไป ตัวนี้กับตัวนี้ลบกันหายไป จะเหลือ f3 รวมกับ f2 ก็เหลือ2ส่วน5สุดท้ายข้อที่ 4 ตัวนี้เราจะใช้สูตรตัวแรก ตัวนี้กระจายออกมาเป็นตัวนี้ ฟังก์ชันสะสมของ 5 ลบฟังก์ชันสะสมของ 1 บวกด้วยค่าความน่าจะเป็นเมื่อ x เท่ากับ 1 ตัวนี้ฟังก์ชันสะสมของ 5 ก็สะสมฟังก์ชันตั้งแต่ 5 4 3 2 1 ตัวนี้คือ f ใหญ่ฟังก์ชันสะสมของ 5 ลบด้วย f 1 นี่คือฟังก์ชันสะสมของ 1 ก็คือมี f 1 ตัวเดียว บวกกับตัวนี้คือ f 1 2 ตัวนี้ตัดกัน ก็เหลือ f 5 รวมมาเรื่อยๆ จนถึง f 1 ก็มี1ส่วน5ทั้งหมด 5 ตัว รวมกันก็เป็น1ส่วน5เท่ากับ 1 เป็นคำตอบของข้อนี้นั่นเอง